สวัสดีพี่เพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระพิเศษนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสองร้อยบาทนะครับ สองรายการสามร้อยบาทนะครับนะครับ รายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยครับสองรายการสามร้อยบาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มองค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จเก่านะหมายเลขหนึ่งครับ นะครับสมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับ พิมพ์สังคมชัดนะครับเนื้อหาเอาแกร่งๆนะครับตรงนี้นะครับ หมายเลขสองนะครับเป็น สมเด็จเก่านะครับมีคราบไข่นะครับ คล้ายๆคราบกุนะครับเปื้อนนะครับหมายเลขสองนะครับ ครับ ชัดนะครับ สองร้อยบาทนะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นสมเด็จแซยิดแขนหักศอกนะครับหมายเลขสามนะครับ สมเด็จแซยิดแขนหักศอกนะครับหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็น รูปหล่อโบราณหลวงพ่อโพวัดวังหมาเน่าครับจังหวัดพิจิตรนะครับนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อโพวัดวังหมาเน่าครับจังหวัดพิจิตรนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็น พระผงสุพรรณนะครับ หลังมีรอยนิ้วมือนะครับเนื้อดำนะครับพระผงสุพรรณเนื้อดินครับหมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะครับ ลงรักนะครับออกแดงนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ ลงรักแล้วก็ปิดทองนะครับนี่ครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นกุมารดูดลกหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับเป็นรูป กุมารดูดลกนะครับ หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นพระปิดตานะครับ ตาเนื้อโลหะเก่านะครับนี่ครับ มีไข่ขึ้นเต็มเลยนะครับตาม จะเป็นมีโลหะ เป็นสนิมนะครับนะครับ โลหะที่ขึ้นสนิมนะครับนะครับ สนิมเต็มเลยนะครับ มีรอยตัดช่อด้านล่างครับหักช่อด้านล่างเลยนะครับ หมายเลขแปดนะครับ หมายเลขเก้าครับเป็นพระวอนะครับรูปหล่อพระวอนะครับเนี่ยครับ รูปหล่อพระวอนะครับ เจ้าพ่อพระวอนะครับเนี่ยครับ สวยคมนะครับ พระวอนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ สิบนะครับ สิบเอ็ดนะครับเป็นสมเด็จนะครับ มีรอยหักนะครับเนี่ยต่อไว้นะครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับคุกลักนะครับ ผงลงรักปิดทองนะครับ เนื้อด้านในออกสีขาวๆนะครับนะครับ เนื้อผงลงรักปิดทองนะครับเนื้อออก แห้งๆเก่าๆนะครับนะครับ สิบสามนะครับเป็นพระวัดท้ายตลาดนะครับ สังกัจจายวัดท้ายตลาดนะครับนี่ครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ สิบห้านะครับเป็นพระปิดตาหลังแบบนะเป็นเนื้อผงนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ ครับเห็นผงด้านในเป็นผง เห็นมวลสารนะครับเป็นเม็ดๆก้อนๆมีหลายๆสีเลยครับเนี่ยเนื้อพระนะครับ สิบหกนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์นะครับ หลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะครับเนี่ยครับเหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์นะครับหูเชื่อมนะครับ สิบเจ็ดนะครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อทองผสมนะครับ นะครับ นี่เราตัดช่อแล้วแต่งตะไบนะครับด้านล่างนะครับเป็นพระปิดตานะครับ นะครับ เก่านะครับเนี่ยครับทำซอกทำ มีขี้เบ้าคาบเบ้าอยู่นะครับ สิบแปดนะครับเป็นพระมเหสวนนะครับ พระมเหสวนเนื้อชินเก่านะครับเนี่ยมีไข่ขึ้นเลยนะครับ นี่สิบแปดนะครับไข่ขึ้นเลยนะครับไข่วัวนะครับ สิบเก้านะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ ประดู่ชิมพีนะครับสิบเก้านะครับ ตะกรุดสองดอกนะครับ ยี่สิบนะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อผงคล้ายๆเนื้อว่านยานะครับนี่ครับ ด้านข้างมันเป็นเม็ดๆๆนะครับนี่ครับ พระปิดตาเนื้อผงนะครับหมายเลขยี่สิบนะครับ เหมือนว่านยาเหมือน ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับเนี่ย เหรียญหล่อเนื้อทองผสมนะครับหลวงพ่อเพชรนะครับมีรอยตะไบด้านล่างวัดท่าหลวงนะครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นเหรียญหล่อจอบ ใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับสภาพใช้นะครับ ยี่สิบสองนะครับสภาพใช้นะครับ ยี่สิบสามนะครับเป็นเหรียญหล่อ นี่ครับ หลังพระประจำวันนะครับของพ่อ จงวัดหน้าต่างนอกครับนี่ครับ แต่งตะไบนะครับตัดช่อด้านล่างนะครับตะไบหยาบนะครับ จงวัดหน้าต่างนอกครับ ยี่สิบหกยี่สิบสี่นะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อจงนะครับเนี่ยครับ รูปถ่ายหลวงพ่อจงนะครับนี่ครับ รูปถ่ายหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองนะครับ มีจานนะครับเป็นเหรียญหล่อเนื้อตะกั่วนะครับหลวงปู่ศุขนะครับเก่านะครับ มีไข่ขึ้นนะครับนี่ครับตามซอก ตามซอกพระนะครับนะครับ ซอกพระ ซอกฐานนะครับมีไข่ขึ้นนะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นชินราชใบเสมานะครับเนื้อตะกั่วนะครับ เก่านะครับ แห้งซีดนะครับออกสนิมแดงแล้วนะครับนี่ครับ ชินราชใบเสมาหมายเลขยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ กระไหลแห้งๆนะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงสองสี่หกเจ็ดนะครับ ข้างเป็นขอบปิ้นขึ้นมาเลยนะครับ พ่อวัดไร่ขิงนะครับกระไหลทองนะครับ ทำขอบปิ้นรอบเลยนะครับ ยี่สิบแปดนะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ ด้านหลังเป็นปีหนึ่งแปดนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นพระกิ่งพระอาจารย์ฟั่นนะครับ พระกิ่งอาจารโลนะครับ สามสิบนะครับเป็น พระธาตุพนมนะครับปี ห้าสี่นะครับมีต่อโค้ดนะครับ ปีห้าสี่นะครับ เหรียญหล่อพระธาตุพนมปีห้าสี่นะครับ สามเอ็ดนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับพ่อโอดนะครับวัดจันเสนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับสามเอ็ดนะครับ สามสองนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเนี่ยทองผสมนะก็ไปทาทองมาแล้วครับ เป็นออกสีทองทองนะครับแต่ว่า เนี่ยข้างล่างนะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ สามสามนะครับเป็นหลวงพ่อเงินกันนะครับเป็นเนื้อทองผสมกันนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับ มีแล้ว ยิ้มยิ้มนะครับ สามสี่ครับเป็นลิงหล่อนะครับนะครับไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับ มียันนะครับ เป็นลิงหล่อนะครับ แล้วขาวๆนะครับไม่รู้เนื้ออะไรนะครับนะครับ มันประหลอดเลยนะครับเนี่ยครับ สามห้าเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับวัด เชิงเลนนะครับเนี่ย เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ สามหกนะครับเป็นนางพญานะครับเนี่ยครับ เป็นนางพญาเก่านะครับ มีเล่นะครับ สามเจ็ดนะครับเป็น พระปิดตาเนื้อผงนะครับ หลังมีตะกรุดนะครับแล้วก็มีตอกโค้ดนะครับ หมายเลขสามเจ็ดนะครับ สามแปดเป็นพระปิดตาพุงป่องนะครับเนี่ย ปิดตาพุงป่องนะครับ ลงรักนะครับ สามเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับ ผิวหิ่งๆเลยนะครับผิวหิ่งๆเลยนะครับสาม เก้านะครับนี่ครับ หิ่งคมๆเลยครับหลวงพ่อพรหมหมายเลขสามสิบเก้านะครับ สี่สิบนะครับเป็น น้ำเต้านะครับเนี่ยลงรัก ถักเชือกลงรักลงรักถักเชือกนะครับนี่ครับน้ำเต้านะครับ สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆรับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามให้นะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไปนี้ก่อนครับสวัสดีครับ